สวัสดีครับผม ภาพนี้ก็พาดู บรรยากาศครับผม ธรรมชาติครับผม นี่ก็คือพระอาทิตย์ครับผม เป็นพระอาทิตย์ ขึ้นครับผมพระอาทิตย์ขึ้น ออกตรวจพื้นที่ก็เลยถ่ายให้ดูสักหน่อยนึงครับผม เห็น ก็สวยดีนะครับผม เป็นกลมๆเลยครับผม มองเห็นชัดไหมครับผมนี่ครับผมในพื้นที่ของผมนี่แหละ พื้นที่ โรงงานนี่นะครับผม อยู่บริเวณข้าง โรงอาหารครับผม นี่ครับผม สวยเนาะพี่น้อง ภาพพระอาทิตย์นะครับไม่ใช่ไม่ใช่พระจันทร์นะครับพระอาทิตย์ครับผม พระอาทิตย์ครับผม พระอาทิตย์ครับผม สวยครับผมสวย เดี๋ยวเลยครับผม ยอดเลยครับพี่น้อง ดูให้พี่น้องดูสักหน่อยนึง ใกล้จะขึ้นพ้นตึกแล้วครับผม พระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม ขึ้นช้ามากครับพี่น้อง ช้าจริงๆเลยครับผม นะกี่โมงอ่ะ พระอาทิตย์ขึ้นตอนนี้เท่าไหร่ มองไม่เห็นเวลาพี่น้อง เวลา ตึ๊ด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  หกโมงกว่าครับผม เวลานี้หกโมงกว่าครับผม ยอดครับผมภาพบรรยากาศ นี่ครับผม ดูบริเวณด้านหลังนะครับผม หลังผม โอ้โห ซูมดูไหมครับพี่น้อง ดูไม่มีอะไรเลย ขอบคุณนะครับผม แวะมาดูให้ครับผม ภาพบรรยากาศครับผม พระอาทิตย์ขึ้นครับผม ตืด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  พระอาทิตย์ขึ้นครับผม โอ้ มันเหลี่ยมเหลี่ยมตาแล้วนะครับผม ยอดครับผมสวย ขอบคุณนะครับพี่น้อง ท่านนะครับอยากดูภาพบรรยากาศ พระอาทิตย์ขึ้น เชิญนะครับผมเชิญมาที่ช่องของผมนะครับ